เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะมาสอน PVP ทุกอย่างเลย เอาไปสร้างทีมมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ผมได้บอกแล้วว่าในหนึ่งทีมต้องมีอะไรบ้าง ก็ผมจะมาบอกในตอนจบคลิปด้วยแล้วกันนะ เออ ก็รอดูได้เลยนะ อย่างแรกที่เราจะมาสอนคืออย่างที่หนึ่งนะ ก็คือเราต้องมี ใช่เรามี game pass ผมจะบอกว่า game pass ไหนที่จะควรสำหรับใช้ทำ PVP ช่วย PVP ก็จะมีทั้งหมดสี่อันประมาณนั้น อันที่อันที่หนึ่งคือเอ Rally Charm สี่ร้อย Robux Experience Boost ห้าสิบ Robux แล้ว Ability Charm สามร้อยห้าสิบ Robux Advanced Stat ห้าสิบ Robux ใช่สี่อันนี้รวมกันโคตรแพง นี่มันอาจจะเป็น อืม ใช่ วิธีนี่คือเป็นอย่างเดียวนะก็แต่วิธีก็ง่ายๆถ้าเราจะทำ PVP ก็มันจะได้ช่วยเราทำ PVP ได้ไง ไอไอจริงๆแล้ว Rally Charm ไม่จำเป็นกับ Ability Charm ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้แต่มันก็แค่ช่วยเราทำ PVP เร็วขึ้น เออไอ Experience Boost มันก็จะช่วยเราทำ PVP เร็วขึ้นแค่นั้น จริงๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ แต่มันแค่ช่วยทำ PVP เร็วขึ้นแค่นั้นเอง อย่างที่สองนั่นก็คือนะอย่างที่สองคือเราจะโหด PVP ยังไง จะเรียนรู้วิธีเล่น PVP ยังไง เราไม่สามารถที่จะเรียนจาก YouTube ได้ เราต้องไปรับประสบการณ์ด้วยตัวเอง แล้วผมก็เข้า Encounter เย้วิธีที่จะเรียนรู้ประสบการณ์เนี่ยเนี่ยก็ต้อง PVP เล่นๆ เล่นๆ บ่อยๆ แล้วเราก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็จะเรียนรู้จาก คือเราไม่จำเป็นต้องสนว่าเราแพ้ เราเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ Learn from your mistake นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเล่นจาก PVP เรียนรู้ไป เพราะเราไม่มีทางโหดดูยูทูบเบอร์ยังไงก็ไม่โหดนะครับ หรือจะดูคลิป PVP ก็ได้ แล้วก็ไปเรียนรู้ว่าเขาแพ้ผิดตรงไหนพลาดตรงไหน แล้วก็เรียนรู้ พยายามมาเพิ่มในประสบการณ์ให้ตัวเองนะ แล้วไปวิธีที่สามที่จะโหด PVP นั่นก็คือ ใช่เราต้องมี เราต้องรู้เรื่องทำเซตด้วย ไม่ใช่เราแค่ไปดูเซตจากยูทูบเบอร์มาอย่างเดียวไม่ได้ อย่างนั้นไม่ได้ เราต้องดูแล้วต้องรู้ด้วยว่าเล่นยังไง ซึ่งในช่องนี้ผมได้สอนวิธีเล่นด้วย ใช่ สอนวิธีใช้สอนวิธีเล่นก็บางคลิปอาจจะไม่มีจริงๆหลายคลิปเลยนะไม่มีเพราะว่ามาทำผมเริ่มมาทำสอนว่าเล่นยังไงในคลิป ก็จะบอกในคลิปนะก็บางคลิปอาจจะไม่มีบอก เพราะว่าคลิปเก่าแล้วมันอย่าอย่าอย่าไปสนนะทุกคน วิธีที่สามเคยชินกับลูเมียนตัวที่คุณใช้ ก็ตัวที่คุณอยากใช้อยากจะใช้บ่อยๆเล่นแล้วเอ้ยรู้สึกตัวนี้เล่นแล้วสนุกก็ใช้ตัวนั้นบ่อยๆนะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเคยชินกับตัวนั้นบ่อยมาก และจะทำให้คนเล่นตัวนั้นโหดขึ้น สมมุตินะผมเล่นแอคคารอสบ่อย ก็ทำให้ผมโหด เล่นแอคคารอสเล่นเล่นแอคคารอสแล้วเล่นแอคคารอสโหดไง ก็จะเป็นวิธีที่จะโหด PVP หนึ่งในวิธีที่โหด PVP นะ โอเคแล้ววิธีที่สี่วิธีนั่นก็คือ วิธีที่จะทำ PVP เร็วๆ วิธีที่ทำ PVP เร็วๆ คือเราสามารถที่จะใช้ gummy ที่ได้จากการซื้อที่ Battle Colosseum หรือเราจะซื้อเออจะได้จากอีเวนต์ก็ได้เหมือนกัน แล้วถ้าคุณถามว่า ยู พี มันใช้ได้ช่วยอะไร ยู พี มันจะ buff ประมาณ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ ยู พี buff เอ่อ buff ของ ยู พี เนี่ยดีต้องใช้ยังไงก็ต้องใช้ เพราะ ยู พี ดีมากๆเลยนะ วิธีที่ห้าวิธีสร้างเซตขึ้นมาเองนะ วิธีสร้างเซตคือง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่เราก็แค่ ต้องดูว่าลูเมียนตัวนั้นมันดีตรงไหนบ้าง สมมติแอคคารอสเนี่ยมันดีการโจมตี ดี defense เราก็ทำ defensive offensive มา ก็ไอ้คนเรามันตีแรงอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเพิ่ม attack ของมันก็ตีแรงอยู่แล้วปกติ ก็ทำไมผมถึงเล่นยูริแบบนี้ไง ก็ใช้ทำให้สัตว์อย่างนี้ก็ไม่ไม่แปลกใจแต่ผมแนะนำนะให้ใช้เป็นโรบัสเพราะมันจะดีขึ้น หรือใช้คลับเบอร์ก็ได้ หรือใช้บรานี่ก็ได้ไม่เหมือนกัน แต่ผมผมผมไม่มีคาร์ลที่ดีเลย เออนะ ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจก็เขียน comment มาถามได้แล้วผมจะตอบนะ ก็ไม่อาจจะไม่ได้ตอบละเอียดมากขนาดนั้น ก็แต่พยายามจะพยายามตอบให้ละเอียดที่สุดเท่าที่ทำได้นะ แล้วก็สอนแล้วก็สุดท้ายคือในทีมนึงจะมีอะไรบ้างนะ ก็ในทีมนึงเนี่ยเราควรจะมีแท้งอย่างน้อยสักสองตัวนะ แล้วก็เอ่อ encounter อีกแล้วเราควรที่จะมาแท้งทักสักสองตัว หรือจะมีแค่ตัวเดียวก็ได้ มีแท้งตัวเดียวก็ได้ จริงๆอ่ะ เรามีแท้งสักตัวหนึ่งเอ่อ attacker ก็เป็นส่วนเหลือก็ support อย่างน้อยหนึ่งตัว speed stepper พวกที่ไวๆก็อย่างน้อยหนึ่งตัว supporter ก็เป็นอ่าพวกที่วาง buff ก็ได้ แล้วก็จะมีตัว Get Buffs คือจะเป็น category พิเศษผมทำให้มันนะ ก็หนึ่งอย่างน้อยหนึ่งตัว แต่ถ้าเกิดเราไม่สนใจ buff แล้วตัวทีมเราเนี่ยเป็นทีมแบบอึดอยู่แล้ว เราไม่ต้องสนใจ buff แค่นั้นเลย และแล้วที่เหลือก็จะใส่ซะไอ้พวก attacker แบบ พวกตัวตีแรงๆ อย่างโปรโตคอลตัวอะไรก็ได้จะใส่ลงไปก็ได้ น้อยก็นั่นก็คือในหนึ่งทีมต้องมีอะไรบ้างนะก็เซตเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อน ต้องทำความเข้าใจ อืมใช่แล้วก็ขอจบคลิปนะทุกคนเจอกันที่ต่อไปบ๊ายบาย